กำลังห่อเยอะเซ็ตบ้านหน่อย
ห่อเยอะปะห่อเยอะปะ
ห่อเยอะมากห่อเยอะมากห่อเยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
ได้เยอะมากได้เยอะมากได้เยอะมาก
ไปไป
อยู่ไหนกันอ๋อเนี่ย
เซตบ้านเลยเซตบ้านเลยได้เยอะมากได้เคสโคตรเยอะ
สองคนบ้านว่าง
ใครใครไล่ช่วยเพื่อนไหมเจอเคสละ
เฮ้ยมันช่วยเคสมาได้นะรีบออกรีบออก
ไอ้ไปไอ้ไอ้กูไปช่วยเคสกูช่วยเคส
อยู่สนาม
จัดให้เคสเยอะจัด
เฮ้ยรีบขึ้นรถไปรีบขึ้นรถไปเดี๋ยวมันดึงศพไป ไปรีบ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 ไป
เหี้ยอะไรเหี้ยขยะ
อะไรสัตว์ขยะเหี้ย
มึงไอ้เหี้ย
ห่อไปห่อไปเนี่ยเหลืออีกเคสเดียวเนี่ย เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งมาบัฟมึงมาเอาศพไปก่อน มึงห่อไปเนี่ยมึงเอาไปดิมึงเอาไปดิมึงเอาไปดิ
ลูกพี่ไงแกเหี้ย
มึงกระทืบมาดิ
ไปเลยใครถือโซ่ออกไปเลยออกไปเลย
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยออกไปเซตบ้านเลย
ไอ้เหี้ยเบียวเอ็มร้อยมันนี่กูแดกเอ็มร้อยมันนี่ไอ้เหี้ยเบียวแดกเอ็มร้อยใช่ไหม
ห่อไปห่อเปไป
นาราชุบกูต่อนารา
เล่นได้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 
เล่นได้คุยไอ้เหี้ยแก่เล่นได้เลยมึงอ่ะไอ้เหี้ยแก่
เชียยากันไม่มี
โดนให้หมดแล้วกระทืบมันแคนเซิลแล้วกระทืบแม่งให้หมด
ไอ้แจ็คไม่อยู่ไอ้ควายทำอะไรไม่เป็นเลยควายไอ้ไอ้โง่
ไอ้เหี้ยด่าแต่เขาไอ้สัตว์ตายเองไอ้เหี้ยไม่ดูเหี้ยอะไรเลย
ด่าคุยอะไรมึงไอ้เหี้ยแม็กด่าคุยอะไร
คุยอะไรเหี้ยขยะ
ตีปากหรอกไอ้
คุยอะไรไอ้เหี้ยอ่ะ
ปากเหี้ยเดี๋ยวกูตี
สู้เพื่อเมียพี่เซิร์ฟหน่อยเว้ยสู้เพื่อเมียพี่เซิร์ฟหน่อยเว้ย
เหี้ยไอ้เหี้ย
สู้เพื่อเมียพี่เซิร์ฟหน่อยเว้ย
เหี้ยไอ้เหี้ยแม็กมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้ควายแกมึงจะแตกอีกรอบไอ้โง่ไอ้ควายแม็กไอ้โง่
เพื่อเมียน้องเว้ยไอ้เหี้ย
น้องๆเลียไอ้ควายไอ้แจ็คก็ตายแล้ว
ซูเปอร์เซอร์ซูเปอร์เซอร์หลานมึงไปไว้แม็กซูเปอร์เซอร์
สั่งไปคนอื่นไอ้เหี้ย
เดียวไอ้เหี้ยเอาไปไว้
ไอ้เหี้ย
แม็ก
ไอ้เหี้ยผู้หญิงเหรอไอ้เหี้ยแม็กไอ้ควายโง่
แก๊งกูไม่เคยแตกนะเหี้ยไม่เหมือนมึงไอ้สัตว์ เสียงอย่างสั่นไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยด่าคนอื่นแก๊งจะแตกแต่แก๊งตัวเองแตกไอ้สัตว์อย่างฮ่า เหี้ยหายจริงเว้ย เจ๊งขายขับ
หนึ่งนะ
พี่พี่เช็ครันหน่อยพี่
ไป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 เอาหน่อย
พี่มาดีเออ
ไม่ลุงลุงครับลุงก็ขออย่างเดียวลุงโฟกัสคนที่อุ้มหน่อยครับเดี๋ยวช่วยคนที่ถูกอุ้มหัวเอง
เออ
ลุงโฟกัสให้เพื่อนหน่อย
ได้เทคสองนะทวิต
ไม่ไอไอเธอมึงโฟกัสหน่อยเธอโฟกัสคนที่อุ้มไปเธอ
อะไรอะไรนะครับ
โฟกัสคนที่อุ้มหน่อย
คนที่อุ้มใช่ไหมครับ
เออ
ได้ครับผมผมอุ้มอยู่เหมือนกันครับลุง
อำนวยแล้วนะ
พี่ฟังผมก่อนตึกลุงตึกลุง
ไม่กูกติกูกูกติอะต้องไปช่วยเพื่อนเว้ยแต่กูกติต้องช่วยเพื่อนเนี่ยช่วยเพื่อนเองเพราะมันเยอะมันเยอะจัด
ร้านกิจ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 มันอุ้มศพเพื่อนเราไปด้วยแล้วก็ไล่เคสผมอยู่ร้านกิจ
เป๊ปอยู่ในวอลป่ะเป๊ป
อยู่อยู่บ๊อบอยู่ว่าไงเพื่อน
ลุงมาลุงมา
เคสเคสไอ้กาดเดี๋ยวให้ลุงลุงกับพี่ตีไป
ว่าไงนะบ๊อบ
ไอเธอคุมไอเธอให้คนอื่นอุ้มแล้วมาคุมช่วยเพื่อนหน่อยเธอ
อันนี้กู
ได้นะครับลุงได้ครับได้ได้นะครับ
ศพเลย
ใครมีศพ
ไม่มันไม่เหลือคนอุ้มแล้ว
มีศพเอาศพไหมผมอุ้มได้นะ
คันไหนคันไหนที่ถือศพอ่ะเธอไปเอาเอาไปให้เจอุ้ม
ไอเจอยู่ไหนเจ
ไอ้ไอเธอเอาไปพี่อุ้มไอเธอเอาไปพี่อุ้มมา
ฟังไม่ต้องแย่งกันพี่เป๊ปมาเอามา
อ่าเธออยู่ไหนบอกมา
พี่ผมอยู่สวนองุ่น
กากาพูดหน่อยกา
นางุ่น ที่อยู่จันทร์ที่อยู่ลานกิจตอนเนี้ย
ไปผมผมวนไปผมวนไปรอเลย
อยู่ร้านกิจเนี่ย
พวกมันอยู่ไหนอะพวกมันอยู่ไหนอะ
พี่
เนี่ยตำรวจมาแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นตำรวจแล้ว
มาตินเตรียมยากันได้หน่อยดิ
เนี่ยเนี่ยตรงลานกิจเนี่ย
ตำรวจน้อยทุกคนฟังตำรวจยี่สิบหกน้อยมากต้องไหวเพื่อน
ไหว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 
ผมขอหน่วยอยู่บ้านหน่อยได้ไหมครับ
เยอะมากเยอะมากพี่เป๊ปผมมาแล้วพี่พี่เป๊ป
รอดรอดแล้วนะรอดรอดแล้วรอดรอดแล้ว
แยกแยกมันนี้เยี่ยญาติมันลืมเลย
ไอรอนไอรอนไปช่วยอุ้มเน้นเน้นไอบอลใครได้ศพไอบอลมาเน้นเน้นให้รอนหน่อย
ใหญ่เราอยู่ไหนอ่ะ
พี่เป๊ปผมมาแล้ว
พี่ชาลีพี่ชาลีถือ
พี่แป๊บนึงนะผมกำลังกลับไปบ้าน
หน้าปั๊มเห็นไหม
พี่เป๊ปตำรวจตามพี่ตำรวจตาม
ไม่ช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูช่วยเองศพอ่ะพิงไม่ต้องเลย
เม้มก็ได้
มึงเม้มไปเพื่อนไม่ต้องเดี๋ยวกูช่วยเองกาตีสองคนพอ
พี่เป๊ปเข้ามาเอาดิพี่เป๊ปเข้ามาเอาศพดิ
เกมไปแล้วนะครับลุง
เมลอนเมลอน
อะไรนะ
ผมไม่ได้พี่
เมลอน
ไปไปพี่ไปศพจุ๊บไปจุ๊บ
ทากะ
โอเครอบ้านรอบ้าน
เตรียมเตรียมกาแฟกับอาหารให้หน่อยดิ
เทียบ
มัน
ได้ได้ได้
เตรียมเติมกาแฟกับอาหารหน่อยประมาณหนึ่งนาที
เคสหมดแล้วนะเคสหมด เมื่อกี้มันเกมหมดแล้วใช่ใช่
แล้วเหลือสิบสองแมนนะสิบสองแมนเครอนนะ
ไม่แน่ใจว่าเทคสองหรือเปล่าอาติ
ไม่สิบสองแมนรอดแล้ว
เกมนะเกม
โอเคไปไปไปนี่ไง
เคสที่มันอยู่สนามบินคือผมเองพี่
ไม่ไม่เหลือ สามแมนเหลือสามแมนไง
สามแมนไหมไม่ต้องเดี๋ยวพวกกูไปเองพวกมึงไอ้นี่ไปเลยไม่ต้องสนใจเคสเพื่อน
มีญาติมันตามมีญาติมันตาม
ไปช่วยเพื่อนดิไปเอาตัวหลุดดิไปเอาตัวหลุดดิใครไม่ได้อุ้มอ่ะไปช่วยหน่อยเอาตัวหลุดหน่อย
ไหนดิ
ญาติมันลืมนะ
ตำรวจกับญาติมันตามกูตำรวจกับญาติมันตามกู
เยอะมากญาติมันอยู่ตึกลุงเยอะมาก
ไหนอยู่ลานกิจลานกิจลานกิจ
ญาติมันเยอะมากมาหาเธอหน่อยครับไม่ได้อุ้มอ่ะ
เธอรีบเอาศพให้เพื่อนเร็วๆรีบเอาศพให้เพื่อน
ตามกูเยอะจัด
เธอมาเธอรีบมาหาเธอเร็ว
ตำรวจชนตำรวจชนตำรวจชน
เฮ้
เฮ้ยตำรวจ
ชนหมดเลยเทสสองเทสสองสุสานเทสสองสุสาน
ตำรวจกับบ้านโคอีนะ
ไปพี่รีบอยู่รีบอยู่เทสสองสุสานเทสสองสุสาน
แยกเล่นหน่อยบนคงบนเขาอ่ะ
บ้านนะไปบอลน่ะ
อะไรนะศพไอบอลให้ไอรอนเลย
ใช่ใช่
รอน
ล็อกบ้านล็อกบ้านล็อกบ้าน
รอดอยู่รอดรอด
ไม่ร่อนให้กินไปสิมึงจะให้รีหลอดทำไมให้กินไปเลยอยู่ไหน
ไปอยู่บ้านบอกดิ
ขอเพื่อนที่บ้านที่ที่บ้านด่วน
ให้ร่อนมันกินยาไปกินอะไรไป
ปั๊มกลางปั๊มกลาง
กำลังไป
ครับลุงกำลังมุ่งสู่บ้านเลยไม่แวะไหนเลย
ปูนปูนปั๊มล่า
บ้านมีอะไรอ่ะมาติน
เธอเธอโดนแล้วนะเธอโดนแล้ว
ไปไหนตี
รถเต็มๆลงมาหน่อย
โอเคกำลังไปกำลังไป
รอดเธอไม่รอดเยอะจัดตรงแยก
จะถึงบ้านแล้วแป๊บนึงพี่ใจเย็น
พุทธภาเนี่ย
อยู่ไหนแล้วตี
พุทธภาเนี่ย
พี่พี่กลับมาพี่กลับมา
ต้องเกมกันบ้างเราไม่ใช่เทพเจ้า
พี่พี่พี่อย่ามาเส้นนี้พี่ตำรวจเยอะพี่ตรงไอ้สถานะอย่ามาอย่ามาตำรวจเยอะ
ไอตอนเนี้ยร่อนอยู่ไหน
พุทธภาพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอเทสลาขาวว่าตีเทสลาขาวว่า
เทล่าขาวลุงไล่อยู่ลุงไล่อยู่
เหินใหญ่เหินใหญ่เหินใหญ่
ไปเหินใหญ่เหินใหญ่
ยางแตกหนึ่ง
มันไล่ผมอยู่นะพี่
ให้พี่ฟังฟังอาเธอร์เทคสองสุสานไม้หมดเลยที่ไม่ได้อุ้มอ่ะมันเทคสองอยู่สุสาน
เหินใหญ่
เยอะมากยากเต็มเลยที่สุสาน
อยู่ในตึกปูนอยู่ในตึกปูน
มาไม้หมดเลยที่สุสานมาเลยด่วนๆเลย
ไปไปกันไปถึงแล้วกำลังไป
เฮ้ยใครไม่ได้อุ้มมาช่วยหน่อยดิตึกปูนตึกปูน
ตึกปูนเพื่อนโดนอุ้มเนี่ย
จะถึงบ้านแล้วมาดีจะถึงบ้านแล้วนึงมันลงที่
น่ะ
อยู่ผมอยู่ผมอยู่
บอสที่เราไหม
ชุบได้ปะเนี่ย
บอสไปบอสบอสไป
กูชุบไปแล้วนะตื่นปะวะชุบใครไปวะตื่นปะวะชุบไปแล้วนะตื่นปะแล้วทำไมตัวกูใส่กระเป๋าที่อะไรวะเนี่ยเอาลงมาเล่นตายนะถ้าลงมาเล่นตายนะเฮ้ยเชี่ยติดลำไอ้เหี้ยกูถีบมันอีกแล้วเนี่ย ที่ อุ้ยไม่โดน พี่ติดลำ ไอ้เฮียมึงทำเฮียอะไรขยะกูด่ามึงจริงมึงคิดว่ามึงเป็นใครเนี่ยไอ้จัดไอออนแมนเหรอไอ้เฮีย มึงทำเฮียอะไรเนี่ยคิดว่าตัวเองเก่งมาจากไหนเนี่ยกูถามจริง
ย่ามันเยอะนะเว้ย ตามพี่เทพไปแล้วพี่
ไ
ไอเจอยู่
เฮ้ยเพื่อนรอดปะเพื่อนรอดปะตี
เพื่อนรอดครับ
เฮ้ยมีใครมีใครอยู่โคเคนไหมผมจะขึ้นโคเคน
รอดแล้วเหรอที่
แต่ยูเป็ดโดนหอกเปนะยูเป็ดโดนหอกเป
ไม่รู้
อยู่ไม่อยู่อยู่
ไล่ปั๊มอยู่ลุง
อยู่ข้างหลังมึงอะแบ๊ก
เอาเหรอ
โดนแยกตั้งแต่
กูพี่เทรอดปะ
ลงเมืองบนนะกูกูจะเติมน้ำมัน
เฮ้ยเพื่อนรอดไหมสรุปมันมีเคสเด้งขึ้นมาอีกไหมล่ะ
ไม่เด้งแล้วไม่เด้ง
เออแสดงว่ากูช่วยไปแล้ว
เฮ้ยฮัลโหลกลุ่มใหญ่ผมมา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 แล้วผมมาแล้วกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่มารวมกับผมดิ
ได้ไปรับบ้านได้ไปรับ
กลางหลัดกลางหลัดกลางตัวนึงมาทิ้งศพเพื่อนเราอยู่หลัดกลางหลัด
มาทุกคนทุกคนมากลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่อยู่ไหน
เพื่อนมัน
กลุ่มใหญ่มากระหลัดกลางดิมากระหลัดกลางดิทุกคนมาใครที่ไม่ดูมึงมากระหลัดกระหลัดกลางดิ
กูลงไปกูลงไปกูลงไปดิ
เมื่อกี้กูอยู่เคสให้โคตรนานเลยด้วยรถรอดแล้ว
เพื่อนเพื่อนตีอยู่พี่เพื่อนตีอยู่ใครตีอยู่อะ
กระหลัดกลางกระหลัดกลางมามามา
มามา
หันมาทุกคนนะหันมาทุกคนคนที่ไม่ดูมึงหันมา หันมา
กลางเลย
แป๊บ
บ้านเขาได้ปะบ้านเขาได้ปะ
หอหออยู่ตรง
ได้ครับลุง
กระหลัดกลางอยู่เยอะกระหลัดกลางอยู่เยอะกระหลัดกลางอยู่เยอะมาเติมดิมาเติมดิมาเติมกระหลัดกลางหน่อย
เทล่าขาวพี่พี่ยิงเทล่าขาวลงมาดิเทล่าขาวอะ
ลงแล้วลงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
เท ล่าขาวข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเทล่าขาวข้างหลัง
มามาเติมหน่อยมาเติมหน่อยแล้วมึงห่อมันเพิ่มมึงมาเติมดิกระหลัดกลางกระหลัดกลางมามามาคนที่ไม่ดูมึงหันมา
อย่าให้เกมกันนะเว้ยทุกคน
เมื่อกี้ผมยืนให้โคตรนานแล้วสวยจัดเลยทุกคนมามาสวยสวยสวยอุ้มไปอุ้มไป
ใหญ่กระหลัดกลาง
ใครใครอุ้มไม่เกม ใครอุ้มไม่เกม
มันบอกมันบอกมันจะเอากูก่อนไอ้สัส
พี่ตีพี่ตีพี่ไล่ยิงเทล่าขาวไว้หน่อยพี่
ใครอุ้มไม่เกมเลย และได้ที่หนึ่งกูให้ห้าหมื่น
เฮ้ยกระหลัดกลางมาเยอะกระหลัดกลางมาเยอะกระหลัดกระหลัดกลางมามาเยอะจัดเลย
ห้าหมื่นในเมืองเหรอ
ห้าหมื่นบาท
มาเยอะกระหลัดกลางมาเยอะ
หรือเปล่า
ชุบเพื่อนดิมึงชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนหน่อยดิชุบเพื่อนหน่อยดิ
เทล่าขาวมันถือเปพี่ยูอยู่คันนึงนะ
ถ้า
ในกระหลัดกลาง
ห้าหมื่นในเมืองไม่คุ้มนะห้าหมื่นในเมืองอะ
กระหลัดกลางเพื่อนโดนตีกระหลัดกลางเพื่อนโดนตีมาดิมาดิมาดิกระหลัดกลางเพื่อนโดนตี
นี่มากระหลัดกลางดิ
ใครอยู่ตรงลงลงโพไม้อีกแล้วไว้
ไปเร็วกระหลัดกลางเพื่อนโดนตีมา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 
ผมอยู่โคเคนนะ
โพไม้อะ
ใช่ไหมใช่ไหมมึง
ชิวตำรวจมาละชิวตำรวจมาละชิวตำรวจมาละชิว
กระหลัดกลาง
ชิวชิวชิวตำรวจมาตำรวจมาชิวชิวชิว
เทล่าขาวมันคันนึงถือเปพี่ยูเป็ดอยู่นะ
แล้วเป็ดยูเป็ดไม่กดเปย์อ่ะไม่กดเคสเปย์อ่ะ
บอกมาด้วยนะ
ยูเป็ดไม่กดเคสอ่ะ
มีห่อปะมีห่อปะ
มีครับลุง
มีครับลุง
หนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปด
ใช่ครับ
หกแปดเก้าเออไอ้เหี้ย ที่กูพูดอะไรวะสัตว์หกแปดเก้า เลขไหนวะเนี่ย
เหมือนเดิมก็ได้เดี๋ยวให้ลุงไทยลุงลุงทอมอยู่ประตูหน้า
ขอไปติดน้องไปคาบนบ้าน ถ้ากูโดนไอ้เหี้ยนี้ มีดเคาะสวนสนับตายนี่หา
ขึ้นไปอยู่บนข้างบนเหมือนเดิมนะลุงทอม
กากเลยนะ ไอ้เหี้ยข้าวตำรวจกลับมา เหี้ยข้าวตำรวจกลับมา
ซ่อมเลยซ่อมเลย
กลางมาเลยออกมาเลยออกมาเลย
เออเราอยู่ไหนกันเถอะ
รถด้วยกันหลัก
เนี่ยคุณคุณเจอตำรวจตรงเก็บ
กลางชลีฟ
เก็บนะ
ไปล่วงไปล่วงอุ้มไป
เก็บศพ
รอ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 
สัตว์ใครเอาใครเอามาวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยรอดูเปดิ
หน่อย ไม่มีล็อกเก็ตดอแล้ว
ออกไปแล้วครับผมออกไปแล้วครับผมออกไปแล้วครับออกไปแล้วครับยอมแล้วครับออกแล้วครับตำรวจออกแล้ว
ไม่ได้ครับต้องตีแล้วครับต้องตีแล้ว ตายตาย
ชีวิตน่า ยากันก็ไม่มี
ดำนะซีเบียดำนะ มีดมีดลุมมีดลุมมีดลุม
เฮ้ย ใครมันเอาตำรวจมาไม่บอกสักคำเลยเฮียกูน่าจะรีบไปแล้วยังไม่ทันว่ะตะกี้นะ ตำรวจแม่งทิ่มแต่บ้านเราเฮียมันทำไมมันหาพวกเราเจอง่ายจังวะเฮียไดมอนด์เฮดแม่งอุ้มกันสองเคสโคตรนานเลย เออเฮีย เจ เค เขาโดนตำรวจเม้มเลยสัตว์
เคสที่นอนอยู่ตรงนั้นด้วยนะ ใช่เคสที่นอนอยู่ตรงนั้นครับ
มันมันพันหนึ่งนะครับ มัน
อ๋อโทษครับ
เปลี่ยนมาแล้วครับ
อีกหนึ่งนาทีออกคุกแล้วนะ
ไอ้เหี้ยใครเอาตำรวจมาไว้สัตว์
ไม่รู้เลยครับลุงอีกหนึ่งนาทีผมออกคุกละเดี๋ยวผมยืนตรงนี้ละ
กูเนี่ยอีกนานเลยเยตตามอน แล้วกระเป๋าไอ้เหี้ยอะไรมาติดตัวกูวะเนี่ยไอ้สัตว์ กูไปใส่ตอนไหนเนี่ย แฟชั่นแฟชั่นเนี่ยบักติดจังเลยกระเป๋าเนี่ยจะน่ารักไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ได้อยากน่ารักเลยนะ ถอดยังไงอะไอ้เหี้ยมันอยู่ดีมันเข้ามาในตัวกูเฉยเลยกูไม่มีแฟชั่นในตัวสักอันเลยนะเว้ย เชี่ยถ้าเอาหมูมาเอาหมูมาให้กูหน่อยได้ปะ มันถอดยังไงอะผมไม่มีแฟชั่นนี้ ผมไม่เคยใส่เลยแฟชั่นอะ
ไม่ว่ามึงกับกูคนละเชิงไอ้น้องอ้าวน้องไหนน้องอ่ะ เอาดีมึงงัดเลยนะมึงงัดไปเลยนะ
เชิงอะไรมึงไอ้ปัญญาอ่อน นี่กูถีบ ให้มันหมดของไปกับผมเนี่ย เฮ้ยจะตาย งัดไม่ค่อยขึ้นวะ ไปไปลงนรกซะ ไอ้เหี้ย เป็นไงโนหนึ่ง
กูโดนซิกซิกตอรอสองคันทอหนึ่ง
ซิกซิก
ไอ้เหี้ยใครเอาตำรวจมาบ้านไว้สัตว์
พี่มาดีโอเคละ
ตอรอสองคันทอหนึ่ง
เจอกันไหมกูคนนึงดิซิกแก๊ป
มาดีมาดีหาที่นัดเลยเดี๋ยวเอายากันไปให้
แถวบ้านโคอีกก็ได้มาบ้านมันรอบ้านโคอีกก็ได้ซิกซิกอ่ะ
กำลัง จะเต็มแล้วพี่
เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวพาวเลยนะครับสุดหล่อ
เฮ้ยหนักกรุ๊ปใหญ่อะถ้ายังไม่มีเพื่อนเรียกมามาช่วยพี่แก๊ปดิมาช่วยพี่แก๊ปก่อนดิมามามา
เฮ้ยมาช่วยช่วยช่วยได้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 
มามาลงมาช่วยพี่แก๊ปดิ
เฟอร์เฟอร์เหลืองมันอยู่
มาด้วยกันมาด้วยกันมาด้วยกัน
มานะเฟอร์เหลืองมา
อยู่ไหนนะพี่
ซิกแซกมาแก๊ปซิกแซกหน่อยทางตรงเกินไอ้
อยู่อุโมงค์ค่ายทหารเบสค่ายทหารมามาคนที่ไม่อุ้มมึงมาตามมา
เฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นแถวบ้านนะผมเหลือห้านาที
คนที่ไม่
กระตือใส่มาซื้อ